สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะวันนี้มารีวิวดอกลำโพงนะครับเป็นดอกลำโพง 18 นิ้ว 600 วัตต์นะครับ 8 โอห์ม ของค่าย PA นะครับลดล้างสต็อกว่างั้นนะครับ ราคาน่าจับจองมากนะครับราคาอยู่ที่ดอกละ 2,200 บาทแค่นั้นเองนะครับ มาดูสเปคกันนะครับผมสำหรับดอกลำโพง P นะ PA P Audio นะครับก็ น้ำหนักอยู่ที่นะครับ10 กิโลกรัมนะครับ ไว้อยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งนะครับไว้อยู่ที่ 3 นิ้วครึ่ง นะครับ8 โอห์ม600 วัตต์นะครับ600 วัตต์นะครับถ้า peak ก็อยู่ประมาณ เขาบอกว่า peak power อยู่ที่ 2,400 วัตต์นะอันนี้เขาบอกนะผมอ่านตามสเปคนะครับ peak power อยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับ ถ้าเป็นกำลังวัตต์จริงๆก็ 600 วัตต์นะครับ นะ8 โอห์ม 96 dB นะครับ ก็สามารถนำไปทำ sub bass ได้นะครับเหมาะกับตู้อะไรบ้างนะครับเหมาะกับตู้B พันนะครับแผ่นดินไหวอะไรก็ได้หมดนะตัวนี้นะครับแทบจะครอบคลุมนะครับทุกตู้ ดูแม่เหล็กแล้วน่าจะยกจากโครงปั๊มมาใส่นะครับ เอามาใส่โครงหล่อนะเขาก็จะได้ขายโครงนะเพราะว่าดูจากตัวด้านหลังของแม่เหล็กนะครับเราก็จะดูได้ว่า มันเป็น โครง มันน่าจะถอดแบบออกมาจากตัว โครงปั๊มที่เป็นตูดเหลืองนะของ P Audio นะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังหาอยู่ก็ลำโพงตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ P Audio EM18 นะครับขีด LB 600นะครับ18 นิ้วตัวนี้นะครับ Spider นะก็ทำมาดีนะครับ ทำมาดีกาวยืดหยุ่นดีนะครับไม่ค่อยแตกหักง่ายนะครับผมก็ ตัวกลวยนะก็ทำจาก กระดาษนะ แบบ กลวยกระดาษแบบ จะเป็นประมาณทาง ของ ของอะไรนะของ คานี่โทนนนะครับแต่ขอบเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะขอบจะเหมือนดอกลำโพงของ P สไตล์ P เลยนะครับก็จะเป็น ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ขอบก็จะเป็นนูนๆนะเหมือนรูปคลื่น นะครับก็มีกาวเยิ้มๆอะไรประมาณนั้นนะครับของสไตล์ของ P นะครับ ถ้าไหนที่งบน้อยก็น่าจัดนะตัวนี้นะครับน่าจัดนะครับอยู่ที่ 2,200 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าสุดคุ้มนะเห็นเขาบอกว่าลดล้างสต็อกนะครับก็ น่าลองนะฮะแต่ไม่ใช่วอย4นะวอย 3.5 นิ้ววอย 3.5 นิ้วก็ดังดีนะครับไม่จำเป็นต้อง4นิ้วเสมอไปนะครับ เอาไปใส่ W นะเอาไปใส่ตู้ BV นะเอาไปใส่ตู้ อะไรล่ะ ตู้พวก B พันนะครับดังดีนะครับผม นะครับแผ่นดินไหวก็ได้นะตัวนี้นะสำหรับท่านไหนที่งบน้อยผมว่าคุ้มนะดีกว่าเราจะไปซื้อมือสองแล้วก็ ลุ้นนะสำหรับดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงก็ เป็นดอกลำโพงใหม่นะครับ น่าจะไม่นานน่าจะหมดนะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่แค่ 2,200 บาทเองนะถูกมากนะครับถูกมากนะครับ นะถูกมาก นะครับสำหรับดอก P นะครับ แล้วผมก็จะทำรีวิวนะครับ ดอกลำโพงทุกรุ่นนะครับ 18 นิ้วเดี๋ยว P จะไล่ไป P ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรุ่น 1,200 วัตต์นะครับ เป็นรุ่นดอก P 1,200 วัตต์นะครับ บางรุ่น P ก็ ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยเกิดจาก สลายการผลิตบ้างอาจจะเปลี่ยนรุ่นบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ ช่วงนี้ของมือสองก็ยังไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ เดี๋ยวถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวผมนำมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ขอชิ่งไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ